อาตมาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโช ก็มีคอมเมนต์ น่าจะเป็นพวกผู้นำนะ ว่าทำไมหลวงพี่ต้องมาพูดเรื่อง 4 ปี พวกผมอยู่ 60 ปีมันก็ดีแล้ว ทางพระอาจารย์นี่ก็เลยจะต้องมาพูดใหม่ว่า การที่เราอยู่นานๆเนี่ย บางคนนะ มันจะเหลิง อย่างดูอย่างของเราเนี่ย พอนานๆไปเนี่ย ชีวิตคนเราเนี่ย มันก็ยึดติดกับอำนาจตัวเองมากเกินไป อย่างข้าราชการของประเทศไทยเราเนี่ย เวลาทำผิดมาเนี่ยเห็นไหมเด้งย้าย ไม่มีนะ ปลดออก หรือ ไปเลยก็ไม่มี มันก็เลย เป็นตัวก่อ เหมือนไฟที่เราจุดเล็กๆนิดหน่อย มันคิดว่ามันไม่ลามมันก็จะลามไป คนเราเนี่ยถ้าคิดได้ มันจะคิดว่าเอ๊ะคนอื่นทำได้ ฉันก็ทำได้ นี่แหละมันเลยเป็นปัญหา ส่วนกฎหมายของเราเนี่ย มันอ่อน อ่อนเฉพาะคนที่มีฐานะ มีชื่อเสียงมีตำแหน่ง แต่มันจะแข็งแรงสำหรับคนธรรมดาคนยากคนไร้ รากหญ้า แต่ถ้าคนใช้กฎหมายเนี่ย ถ้ามันใช้แล้วมันแพ้กระดาษใบหนึ่ง กระดาษที่มีค่ามากกว่าเป็นชั้นเป็นปึกเป็นปึกเอาไปชั่งกิโล อันนี้เนี่ยเราจะล่มจม กฎหมายมันก็จะไม่มีคุณค่าในตัวของมัน ในบริบทของกฎหมายเนี่ย ถ้า เราเป็นผู้นำเราต้องใช้เด็ดขาด ถ้ามองแล้วว่ามันมีหลักฐานชัดเจนคลิปครบ สมบูรณ์ นั้นอย่าไปสั่งให้มันเด้งย้าย ปลดมันออกไป ให้มันลาออกไปให้ดำเนินคดีต่อ เราต้องเชือดไก่ให้ลิงดู ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย ข่าวไอ้นี่ก็เด้งไอ้นี่ก็ย้าย หรือเราตัดสินใจไม่ได้ บางเรื่องนี่ที่มันสำคัญ แต่คุณทำทวนหัวรุม ทวนลมนะ หูทวนลม ก็ไม่มีประโยชน์ มันยิ่งสร้างความเกลียดชังให้แก่ตัวคุณไปเรื่อยๆ เสียงสาปแช่งของคนเราเนี่ยมันก็จะส่งไป ทางพระอาจารย์นี่อยากจะมองดูนะว่าคุณต้องใช้กฎหมายให้มันเด็ดขาด อะไรที่ประชาชนเขาอยากได้ มองดูแล้วเหมาะสมก็ควรแก้ไข ไม่ใช่แช่ไว้รอปีหน้ารอเลือกตั้งแล้วค่อยทำใหม่ เห็นไหม มันก็เลยมีปัญหา เราถกเถียงมาหลายปีแล้ว แต่เราไม่เคยจำสักที